กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้คริปโตวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บ ยู เอส ดี ที Doge นะครับผมนะก็อย่างแรกก็ฝากบอกไว้ก่อนนะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับว่า หาเงิน USDT ฟรีนะผมนะมันก็ไม่เชิงฟรีหรอกนะแต่มันก็เหมือนแบบ ลงทุนนะครับผมนะแต่ก็บอกก่อนนะว่าใครที่มาเข้าดูคลิปเนี่ยก็ ผมไม่ได้แนะนำหรือชักชวนอะไรนะก็คือทำเพื่อเป็นวิทยาทานในการรับชมเท่านั้นนะครับผมนะก็ต้องศึกษาดูให้ดีๆก่อนนะครับสำหรับใครที่จะแบบสมัครเข้ามาแล้วเออแบบลงทุนกับผมนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตการถอนให้ดูด้วยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งวันนะผมนะเพราะว่าผมจะลงทุนดูหนึ่งวันครับอย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเต้คริปโตด้วยนะครับก็โอเคนะครับท่านผู้ชมอย่างแรกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ทำการลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนตรงนี้นะครับผมนะก็คือให้เรานะครับทำการนะครับ คือให้ คือให้ท่านผู้ชมนะครับทำการนะครับอ่าก็คือ ใส่ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านรหัสผ่านแล้วก็รหัสเชิญตรงนี้มันจะขึ้นให้อยู่แล้วหรือถ้าไม่ขึ้นก็ใส่ของผมได้นะครับผมนะตามลิงก์เลยแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบนะครับแล้วเราไปเจอกันตอนที่ผมเข้าโอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมาก็จะเจอกับตรงนี้ใช่ไหมครับผมนะก็อย่าแรงนะครับก็อย่าลืมนะครับมารับนะครับก็สามารถรับเงินฟรีนะครับสูงสุดถึงกี่ USDT เนี่ยเห็นไหมก็นั่นแหละนะครับผมนะสามารถรับเงินฟรีเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้เราได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง USDT ฟรีนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับมันก็เป็นเกี่ยวกับสายฟรีด้วยนะสายฟรีก็ทำได้นะครับผมนะแต่ต้องเช็คอินครบ หกสิบ วันนะครับผมนะก็จะได้อยู่ที่ประมาณสอง USDT ฟรีน่าจะใช่แหละนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับผมนะ แล้วก็ผมนะครับจะให้ท่านผู้ชมนะครับทำการนะครับมาดูส่วนของตรงนี้นะครับสำหรับเว็บเขานะครับผมนะก็อย่างแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับตรงนี้จะเป็นกราฟนะครับผมนะแล้วก็พันธมิตรของเขาอันนี้กราฟที่บอกว่าราคาเหรียญ BTC อะไรยังไงเท่าไหร่นะผมนะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็น เลือกเหรียญนะครับมันก็จะมี TRX กับ USDT นะครับผมนะส่วนของตรงนี้จะเป็น โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็มันก็จะมีเกี่ยวกับเขานะผมนะก็สามารถลองมาอ่านได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทของเขานะครับก็ก่อตั้งเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็สามารถมาดูได้นะครับผมนะแล้วก็การควบคุมความเสี่ยงมีอะไรบ้างเอกสาร wallpaper ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมนะก็ตามเลขนี้เลยนะครับป้อนชื่อเข้าไปแล้วก็ปัญหาที่พบนะครับก็จะใช้ USDT ยังไงนะครับผมนะนี่นะครับก็คือสมาชิกนะครับก็จะมีตั้งแต่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสำหรับการที่แบบว่าการเชิญเพื่อนด้วยแหละนะครับแล้วก็ นโยบายอะไรของเขาเนี่ยส่วนตัวนะครับผมนะก็จะมี ตามนี้เลยนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมนะกิจกรรมตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ข้อความนะครับผมนะศูนย์ข้อความก็สามารถมาแบบนี้กันได้นะครับการแจ้งเตือนล่าสุดนะครับก็จะเป็นแบบข่าวล่าสุดการล็อกอินนะสำหรับผู้ใช้ก็จะได้รับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สอง USDT ฟรีนะครับสำหรับคือสายฟรีนะครับสำหรับสายฟรีนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบลิงก์อย่างเป็นทางการของบริษัทเขานะครับแล้วก็ช่องโทรเอกสารช่องโทรต่างๆนะครับก็จะได้รับโบนัสสมาชิกตั้งแต่ แปดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผลตอบแทนถ้าฝากก็คือตามนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถเชิญเพื่อนทาง Facebook Instagram YouTube Twitter TikTok อะไรต่างๆได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนการเติมแล้วก็การลงทุนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูส่วนของที่แบบ ตอนที่เราถอนนะครับผมก็จะใช้เวลาหนึ่งวันนะครับสำหรับสิบ USDT ขึ้นไปนะครับผมนะส่วนนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบแล้วก็ทีมของเราอ่าเดี๋ยวเรามาดูทีมของเราทีมของเรานะครับก็จะมีสมาชิกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็เติมรับสอง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่สองหรอกนะครับคือมันมันอันนี้คือระดับแรก แปดเปอร์เซ็นต์ ระดับสอง สามเปอร์เซ็นต์ ระดับสามนะครับก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับยืนยันนะครับตรงนี้ก็สามารถ copy เชิญเพื่อนได้นะครับก็จะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามครับก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นแชทสดนะครับสำหรับที่ติดต่อทาง WhatsApp นะครับผมนะทาง WhatsApp หรืออะไรนี่แหละนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบัญชีของเรานะครับผมนะทีมแล้วก็การลงทุนของเราอะไรต่างๆนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการเติมแล้วก็ไปดูส่วนของการลงทุนเลยโอเคครับผมนะก็การแรกก็นั่นแหละนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับโปรดอ่านอันนี้ก่อนนะครับผมนะก็บอกไปแล้วนะเพื่อปัญหาต่างๆครับก็คือต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับกดเติม ผมจะเลือกเป็น USDT นะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ โอเคครับท่านผู้ชมให้ผมทำการ คัดลอกไปเลยนะครับ อันนี้ผมคัดลอกนะครับ แล้วก็ทำการฝากนะครับระบบจะไม่ทำการฝากนะครับหากน้อยกว่า สิบ ยู เอส
โอเคนะครับ ก็วางไปนะครับผมนะ กดไปนะครับ ผมจะเอาเต็มแม็กกันนะ แล้วก็กดเซตนะครับผมนะ แล้วกดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ขอใส่รหัสผ่านก่อนนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ขอใส่รหัสผ่านก่อนนะครับผม โอเคครับผม ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันในเว็บเลยนะครับว่ายอดเข้าแล้วหรือยังนะครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากเติมไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการลงทุนเลยนะ ก็กดตรงนี้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับระยะหนึ่งวันนะมันก็มีตั้งแต่ระยะหนึ่งวันนะครับโปรแกรมประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยประสบการณ์กองทุนสามวันดอกเบี้ยก็จะตามนี้เลย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้สิบวันนะครับก็อยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ก็ประมาณประมาณนี้เลยอันนี้สามสิบวันก็รายได้ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบนะครับอันนี้ก็หกสิบวันนะครับเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ยู เอส ดี ที นะครับลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ห้า ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับในส่วนของตรงนี้ก็เป็น วี ไอ พี หนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นเก้าสิบวันนะครับผมนะก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้ต่อวัน สิบเจ็ดจุด ห้า ยู เอส ดี ที นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ยู เอส ดี ที แล้วก็กองทุนอ่าอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็รายได้อยู่ที่วันละประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็การลงทุน ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับขึ้นไปนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถมาดูรายละเอียดกันได้นะครับอย่างแรกก็ฝากบอกด้วยนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครที่คิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆเยอะๆนะครับผมนะก็ไม่มันไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนนะครับผมนะทำเพื่ออ่าเป็นการศึกษาให้ดูนะครับโอเคครับผมก็จะกดตรงนี้เลยนะอันนี้หนึ่งวันนะผมนะผมมีอยู่สิบนะครับผมนะผมก็จะกดได้เลยครับผมนะรายได้ผมจะได้ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผมนะแล้วก็พรุ่งนี้จะมาทำการถอนให้ให้ดูนะครับผมนะก็โอเคนะครับท่านท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกดลงทุนเลยนะครับ เรียบร้อยครับซื้อสำเร็จนะครับ โอเคครับอันนี้ก็รอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาทำการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเดตการถอนให้ดูนะครับก็พรุ่งพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่ายอดจะเข้าไหมนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่จากช่องเต้คริปโตด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมนะสวัสดีครับท่านผู้ชมโอเคครับฝากไปด้วยครับในส่วนตรงนี้แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ได้ทำการ อันนี้ไปนะครับ นี่นะครับเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ สำหรับส่วนของตรงนี้นะครับก็ประสบการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนของนี้ก็โปรดตั้งค่ารหัสผ่านก่อนนะ ก็ขอตั้งค่าก่อนนะครับรหัสผ่านนะครับผมนะรอสักครู่นะครับนะครับตรงนี้นะครับก็เลือกกระเป๋า สตางค์นะครับ ก็เดี๋ยวขอเพิ่มก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นกระเป๋า ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับของ ตอนนะครับก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการวางใส่นะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับก็ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะในส่วนตรงนี้นะครับก็รอนะครับผมนะในส่วนของจุดตรงนี้ก็รอแน่นอนนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะขึ้นสลิปอะไรให้ดูนะครับผมนะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับผม โอเคนะครับ ก็นี่นะครับเป็นสลิปการถอนนะครับ ก็ถอนเข้าแล้วนะครับ สิบจุดห้า USDT นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ได้จริงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตยังไงให้ดูอีกนะครับสำหรับเว็บตัวนี้นะ ก็บอกเลยนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ ถอนได้จริงนะครับผมนะ